ไงแต่เขามีหมากอยู่ไงเขาเอาหมากกินไง
หมาก หมากกระแดกเขาบนกระดานอยู่แล้ว
ไม่หลงว่ะ
โอ้โหเกือบล้มตัวเสียหมดเมื่อกี้รอบโต๊ะเลยนะ
ไม่หลง ไม่หลง
เออ
ไม่เหลือเชื่อว่ะ
โอ้โหรอบวงเลยเมื่อกี้เกือบแล้ว
ปกติจะหลงนะปกติ
อืม อืม
เออไม่หลงไม่หลง
โอ้
อืมต่อเลย ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยน้องถึงแน่ไอ้เหี้ย
เออเผื่อเขาหลงไงเผื่อเขาหลงไง
จัก ไป
ต่อทิ้งเลย
อ้าวชิบหายแล้ว ต่ออะไรไปวะไป
บาย
อย่างน้อยก็มีหมากเจแล้ววะ
อืม อืมหายไป สอง
สอง
ไป
สองสอง
สองที่ไหนจะโดนเล่ทีนี้ ฝั่งนี้โดนสองเขาแน่ ต้องไปฝั่งนี้
ก็มาฝั่งนี้มันโดนสาม
ไปเข้าฮอต
อะไรวะ ไป
โดนแล้วหลายตัวแล้ว
ชิบหายแล้ว
หัวเราะเดี๋ยวโดนอีก
เอา
ไป
ไปไหนดีนะไปไหนดีนะไปไหนดีนะ เข้ากินแล้วให้กินเลยสบอ เอา ตัวเราตัวเราจะกินปีกหมากนี่
ต้องให้กินเหรอ
ไม่กินก็เละนะไม่กินแพ้นะต้องให้กิน
ต้องให้กินเหรอ มันติดตัวมันไม่จับตูดเรียบร้อยจับตูดเรา ดูหมากไหนเปิด
ทำไงได้กินกิน
จับตูดยังไง
จับเลย กิน
อ่า ไม่ว่ามาจับตูด
เราจะกินได้สองตัวนะ
เป็นไร
ไล่เข้าฮอตเลย มันจะเสมอแล้วมั้ง
เลยเข้าฮอตโดนต่อ
โดนสองเลย
ไม่เข้าฮอตเนี่ย
เราต้องเข้าตรงไรเข้าจ้ะ
แพ้งูได้
นอนแล้วเหรอต้องหลับไปเหรอ
มาแล้ว
สองดิเลยชิบหายอะไรอ่ะ เข้าสองดิ
สองไหน
สองเมื่อกี้ก็แพ้แล้วนะ
ยังไม่เห็น
สองไหนเนาะทีเนี้ย
เออจับนี่ไง
โอ้นี่แหละ
โอ้
โอ้ว่าแล้วทำไมมันเชื่อๆวะ
เออ ว่ายังแพ้ได้
เปลี่ยนลายเล่นแล้วไปฝั่งนี้บ้างดีกว่าไม่ไปแล้วฝั่งนู้นแพ้ บุกฝั่งนี้ดีกว่า
ไปบุกมาก็บุกมา
ไป ฝั่งนี้ดีกว่าโอ้
เปิดจะหมดเลยตูด
มาก็บุกมา
เราจะยิงอีกแล้วกูไม่น่าเพื่อนในฝั่งนั้นเลยจะโดนสามอีกแล้ว
เปิดตะแหวงหมดเลยตูดเปิดแล้วเปิดไปฟันไว้เลยดิ
โดนสาม ออกเข้ามุมเหรอ ไปนี่คือ เออเออเออ กิน
ล้มไปแล้วมั้ง
กิน เฮ้ยเข้าเยอะจังวะฮอนอ่ะ
เข้าอีก
เข้าเยอะแท้ฮอนนั่นน่ะ
เข้าแล้วเข้าอีก เข้าอีกอืมมึง
ชิบหายทีนี้ชิบหายแล้วไป
เข้าไหล
ไปแล้วทีนี้
โอ้ฮอสสองเลย
มันแพ้เหรอ
เฮ้ยมันก็จับกินเลยนี่หว่า
กิน
ไป
เอาชิบหายแล้วทีนี้ ฮอตไปไหนไม่ได้เลย แต่เดียว
สองสองดีกว่ามั้ง
เฮ้ยวันนี้อะไรวะ เออพัฒนาดีกว่า
พัฒนายังไงเพิร์ดชนะแต่เมื่อวานละ กิน
อ๋อ ต่ออย่างเดียว
ไป ไปอีก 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 ไปอีก
ไปไปเลย เอา โอ้เขามีแผนอย่างนี้โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ที่ว่าจะแย่สองกัก โอ้อะไรวะเฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว
ไปเละแล้วเนี่ย
อืมเละหมดแล้วเบิร์ดมันเละหมดแล้ว
มันไม่ใช่แล้วมัน คืออะไรวะ มันจะแพ้อบแล้วอย่างนี้เล่นอย่างนี้เนี่ย
ล็อก
ไปทิ้ง
ไปอีก คาไปก่อน เอาชนะแล้วสองว่ะ
ตรงนี้เขาเปิด บอกรอยเขาเปิดเลย
อ๋อ
เปิดแล้ว ไปดิงั้นนะต่อแล้ว ต่อแล้ว ไม่ต่อด้วยไม่ได้ สอง
พลาด พลาด
เกมนี้ตัดสินเลยนะเกมนี้นะ
สวยเลย
ที่หลังออกลบออกให้หมดเลย
เฮ้ยไม่ได้
เออเฮ้ยเข้าข้างตัวเองผายเลย
เออ หัวเราะอะไรวะปุ๊
เอ้ยได้อุ้ยตาหนึ่งแล้วจะมาแล้วก็จะต่อแล้ว ให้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 โอกาส ต่อทิ้งดีกว่าต่อทิ้งดีกว่า
ไปเหรอ
ต่อทิ้งเลย
ไป
ไป ไปฮอตมา
ไปเข้ามาสักสามตัวดีกว่ามั้ง ไปเข้ามาดีกว่า
เฮ้ย
ไป เอากินดิ
กินแล้ว
ให้กินให้กินให้กิน
กินฟรีด้วย
เฮ้ยชิบหายแล้ว ไอ้เอ้ยผิดแผนนี่ว่ะ
รู้ทันวิ
ไปไปไป ไป
กิน
อืม
มันบ่ได้ มันบ่ได้ ไปหาเขาดีกว่า เอาอีกแล้ว มันเป็นของเรื่องวะ อ้าวบ่ตัวนี้ไป พลาดเลย
สองสอง สองสอง สองสองเราจะฆ่าตรงนี้
อืม
อย่างนี้ดีกว่า ตัวนี้ก่อนก่อน กำจัดเบี้ยเบี้ยพวกนี้ก่อน หลีกทางไปก่อน
แยกสองไม่เป็นไร เฮ้ย
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่ากิน
โอ้พลาดนี่หว่าไม่อยู่นี่หว่าตาย โอ้ผมอยู่ไม่ดีอ่ะ โอ้
โอ้ชนะวันนี้ชนะวันนี้ชนะโอ้ย
ย
พอตัดสินเกมสุดท้ายมากันนะ
ไม่ได้